สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาขึ้นในเรื่องของการหารเหมือนเดิมค่ะแต่เป็นการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะหยิบสมุดขึ้นมานะคะแล้วเขียนวันที่รอได้เลยค่ะ การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะ จะทำได้โดยการนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งนะคะคูณกับส่วนกลับของตัวหาร เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ ให้หาผลหารของเศษ4ส่วน7หารด้วย5นะ สิ่งแรกเราก็เขียนโจทย์ลงไปก่อนนะคะ แสดงวิธีทำ ก็เขียนเศษ4ส่วน7หารด้วย5ค่ะ ทีนี้คุณครูบอกไปแล้วว่าตัวที่ไม่เปลี่ยนก็คือตัวหน้าถูกไหมคะ ตัวหน้าก็หมายถึงเศษ4ส่วน7เราก็จะเขียนเศษ4ส่วน7ไว้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันคือตัวหน้า ต่อไปนะคะจากหารให้เปลี่ยนเป็นคูณเราก็มาใส่คูณตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วตัวด้านหลังให้กลับเศษเป็นส่วนค่ะ ตอนนี้ตัวด้านหลังของเราคือ5ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนกลับของมันก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน5เราก็เอามาเขียนด้านหลังค่ะ คราวนี้มันเป็นการคูณเศษส่วนแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะจับตัวเศษคูณตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วนค่ะ จะได้ว่า4คูณกับ1นะคะ ข้างบนแล้วส่วนตัวด้านล่างก็จะกลายเป็น7คูณกับ5แบบนี้นะคะ ทีนี้หนูก็ดูว่ามีแม่อะไรที่สามารถมาตัดมันได้ไหมตอนนี้ มันไม่มีเลยถูกไหมคะ ถ้ามันไม่มีแล้วให้หนูคูณเลขปกติได้เลยค่ะ4คูณ1ก็จะได้4ข้างล่างคือ7คูณ5กลายเป็น35เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่1นะคะ คุณครูก็จะตอบว่าเศษ4ส่วนด้วย35ค่ะ จบแล้วค่ะตัวอย่างที่1ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ ให้หาผลหารของเศษ2ส่วน4นะคะ หารด้วย4ค่ะ สิ่งแรกหนูก็เขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ เศษ2ส่วน4หารด้วย4นะคะ ตัวที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือตัวหน้าถูกไหมคะ ตัวหน้าของเราก็คือเศษ2ส่วน4เราก็จะเขียนเศษ2ส่วน4ไว้เหมือนเดิมค่ะ จากหารให้เปลี่ยนเป็นคูณนะคะ แล้วกลับเศษเป็นส่วนกับเฉพาะตัวด้านหลัง ตัวด้านหลังนี้4เฉยๆ ถ้ากลับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน4เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนตัวนี้เลยค่ะด้านหลัง ทีนี้มันอยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จับตัวเศษคูณตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยค่ะ ก็จะได้ว่า2คูณกับ1แล้วส่วนด้านล่างก็คือ4คูณกับ4ค่ะ ทีนี้หนูก็ดูแม่สุขคูณเลยค่ะ ว่ามีอะไรสามารถตัดได้ไหม คุณครูเห็นแม่2ตรงนี้ค่ะ2กับ4คุณครูจะตัดด้วยแม่2นะคะ2หาร2ได้1ครั้ง2หาร4ได้2ครั้ง เพราะฉะนั้นข้างบนคุณครูจะเหลือแค่1คูณกับ1ก็จะกลายเป็น1ส่วนด้านล่างคุณครูเหลือ2คูณกับ4ก็จะกลายเป็น8เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่2ของคุณครูนะคะ ก็จะตอบได้ว่าเศษ1ส่วน8ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างในการหาผลหารนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือขึ้นมาค่ะเล่มสีม่วงๆนะคะ ไปหน้าที่41นักเรียนจะเจอหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้ด้านล่างลงในสมุดนะคะ เขียนในสมุดเลยค่ะ แสดงวิธีหาผลหารนะคะ ดูข้อที่1เลยนะ เศษ1ส่วน8หารด้วย8นะคะ เราก็เขียน โจทย์ไว้ก่อนเลยนะคะอันดับแรก ทีนี้สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือตัวหน้าถูกไหมคะ ตัวหน้าไม่เปลี่ยนเราก็จะเขียนมันไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ เศษ1ส่วน8จากหารให้เปลี่ยนเป็นคูณ แล้วกลับเศษเป็นส่วนก็คือกลับเฉพาะตัวด้านหลังนะคะ คุณครูเคยบอกไปแล้วว่าตัวเลขทุกตัวเรามี1อยู่ข้างล่างเสมอถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนกลับของ8เฉยๆก็คือเศษ1ส่วน8เราก็มาเขียนด้านหลังเลยค่ะว่าเศษ1ส่วน8ทีนี้พอมันอยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วเราก็จับตัวเศษคูณตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลย ก็จะกลายเป็น1คูณด้วย1แล้วส่วนด้านล่างก็คือ8คูณด้วย8แบบนี้นะคะ1คูณ1ก็จะได้1 8คูณ8ก็กลายเป็น64เพราะฉะนั้นข้อที่1ของเรานะคะก็จะตอบว่า1เศษ1ส่วน64ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อที่1ของเราก็จะตอบว่าเศษ1ส่วน64ค่ะ ต่อไปเราลองมาดูข้อที่2กันเลยค่ะ เศษ9ส่วน10หารด้วย3นะคะ ก็เขียนโจทย์ไว้เหมือนเดิมค่ะ เศษ9ส่วน10หาร3ตัวที่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยคือตัวหน้าถูกไหมคะ เขียนมันไว้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเศษ9ส่วน10จากหารให้เปลี่ยนเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนกับเลข3ค่ะ3เฉยๆมี1อยู่ข้างล่างเสมอถูกไหมคะ ส่วนกลับของมันก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน3เราก็เอามาเขียนด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปมันอยู่ในรูปการคูณแล้วหนูก็จับตัวเศษ คูณตัวเศษเลยแล้วก็ตัวส่วน คูณกับตัวส่วนค่ะ ทีนี้หนูดูว่ามีแม่อะไรที่สามารถตัดมันได้ไหมคะตอนนี้ มีถูกไหมคะ ก็คือ 9 กับ 3 มันสามารถตัดด้วยแม่ 3 ได้นะอ่ะคุณครูก็จะตัดด้วยแม่ 3 ค่ะ 3 1 3 3 3 เป็น 9 นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างบนคุณครูเหลือแค่3คูณ1จะกลายเป็น 3 ส่วนด้านล่างก็คือ 10คูณ1ก็กลายเป็น 10 เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ของคุณครูนะคะ ก็จะตอบว่าเศษ3ส่วน 10 นะคะ อันนี้นะคะคุณครูก็ทำเป็นตัวอย่างนะสำหรับการบ้านนะคะวันนี้ ให้นักเรียนนะคะทำข้อ 3 ถึงข้อ 5 เองนะคะ โจทย์อยู่ในหนังสือหน้าที่ 41 นะคะทำ3ข้อเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่คุณครูสอนนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ